สวัสดีนะครับรถบ้าน203นะครับวันนี้นะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับบอกว่าเลยอย่าช้านะครับผมนะให้รีบโทรหาผมทันทีเลยนะครับผมนะเพราะว่ารถคันนี้นะครับสวยมากจริงๆนะครับผมนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะฮะตัว 2.5 Hybrid นะครับผมนะปี 2013 นะครับเป็นตัว Hybrid ตัวรองท็อปเลยนะครับผมนะก็คือว่ามีจอมีกล้องถอยมาให้แล้วนะครับจากศูนย์เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะเป็นตัวรถสีขาวมุกนะครับนะฮะเป็นสีเดิม โรงงานนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็อะไรอะเยอะมากครับคันนี้ <laughs> ประกันชั้นหนึ่งยังเหลือด้วยนะครับผมนะหมดปี69เลยนะครับประมาณเดือนเมษายนนะครับผมนะคือประกันชั้นหนึ่งใช้ได้เลยครับอีกยาวๆนะครับพอหมดเราค่อยต่อประกันชั้นหนึ่งต่อได้เลยนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างนะครับชุดนะฮะชุดแต่งคันนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Extremo รอบคันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวไฮบริดไม่มี ชุด แต่งของ Extremo นะครับจะมีทรงศูนย์นะครับแล้วผมก็หาชุดแต่ง Extremo มาให้นะครับนะฮะเป็นของตัวไฮบริดเลยนะครับก็จะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้างนะครับมีสปอยเลอร์หลังแบบ ตูดเป็ดนะฮะเนี่ยฮะตามนี้เลยสวยเลยนะครับ นี่ครับมีกล้องถอยมาให้นะครับผมนะเป็นของใหม่นะครับผมนะแล้วก็ทำสีใหม่เลยนะครับนี่ครับมีตัดสเกิร์ตตัดดำสวยเลยนะครับผมนะนี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะ คือว่าแบบได้สีแบบเต็มๆเลยนะฮะสีสวยมากนะครับคันนี้นะฮะสีขาวมุกนะฮะรถก็10กว่าปีแล้วนะครับอาจจะมีร่องรอย ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับผมนะมีประกันชั้นหนึ่งแล้วนะครับเอาไปเคลมได้เลยนะครับทำสีรอบคันนะครับผมนะ ก็รอแบบให้มีรอยเยอะๆก่อนนะค่อยไปทำนะฮะ ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับคันนี้นะฮะคันนี้ครับเป็น Toyota ปี 2013 แล้วนะครับผมนะก็เป็น SUV 50 อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดภายนอกนะครับแล้วก็ภาษีหมด เมษา69 เหมือนกันนะครับนะฮะปี 69 เลยก็คือเอาไปก็ เอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับมีโคมไฟหน้านะครับมีโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับ เปิดปิดออโต้อัตโนมัติด้วยนะครับผมนะเข้าในที่มืดนะฮะไฟติดทันทีนะครับผมนะมีกระจังหน้าเดิมของตัวไฮบริดนะครับมีโลโก้ Toyota สีฟ้ามาให้แล้วนะครับตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะฮะสเกิร์ตแบบทรง Extremo มาด้วยนะครับผมนะนี่ครับจะต่างกับทรงศูนย์เลยนะครับแล้วก็ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อNew Camry นะครับผมนะปี 2024 เลยนะครับแล้วก็ ได้ยางมาปี 2024 เหมือนกันนะครับก็คือใช้ไปเลยอีก2ปีค่อยเปลี่ยนยางนะครับผมนะแต่ว่าล้อแม็กผมว่ามันสวยมากนะฮะเป็นของ New Camry ตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ก็ถือว่าได้แบบ โหของแต่งแบบใหม่ๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีนะครับมี กันสาดมาให้แล้วนะครับทรงศูนย์นะครับแล้วก็มือจับโครเมียมมีมาให้แล้วนะครับ นี่ครับด้านข้างจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับของ Extremo นะครับ นี่ครับมีตูดเป็ดสปอยเลอร์นะครับโลโก้อยู่ครบนะครับผมนะเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนี้มีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมนะ ครับถือว่าได้ครบจริงๆนะครับออปชันนี่แบบว่าต่างก็แค่ตัวรองท็อป1จุดนะครับก็คือตัว เบาะหลังนะครับไม่สามารถแบบว่า ปรับเอนได้เท่านั้นเองนะครับผมนะที่เหลือนี่ครบแบบคุ้มๆเลยนะครับผมนะและได้ความสวยด้วยนะครับผมนะเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่ครับให้ชมนะครับล้อนะครับ ล้อตัวนี้ผมเป็นครั้งแรกนะที่หามาใส่นะครับผมนะผมว่ามันสวยลงตัวมาก คันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะหามาใส่อีกแน่นอนนะครับผมนะแล้วสเกิร์ตเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับถ้ามาที่ร้านผมแล้วนะต้องมีทุกคันนะฮะไม่งั้นมันจะดูโล้นๆไปนะครับผมนะอย่างตอนแรกคันนี้นะฮะที่มาตอนแรกก็สภาพก็ยังไม่มีสเกิร์ตนะครับมันก็จะดูโล้นๆนะครับดูแบบ ไม่ดูไม่พรีเมียมนะครับผมนะก็เลยจัดการแต่งให้แบบครบๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพาชมภายในกันต่อนะครับผมนะคันนี้นะฮะภายในเป็นตัวสีเบจนะฮะตัดด้วยสีดำแล้วก็มีลายไม้ด้วยนะครับผมนะถือว่าครบเลยภายในสวยนะครับประตูไม่มีแตกไม่มีแบบถลอกนะครับผมนะแล้วก็เบาะสวยครับไม่มีขาด นะครับสภาพดีนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับผมนะ ตัวฝั่งคนขับจะปรับได้เยอะกว่านะครับตัวฝั่งคนนั่งข้างก็จะปรับ เอนแล้วก็ปรับลงนะครับแล้วก็ปรับหน้าหลังเท่านั้นเองนะครับผมนะโอเคครับนะฮะประตูสวยนะครับแล้วก็ตัวนี้ เม็ดอาร์คยังสวยนะครับตรงประตูนะครับ โครงสร้างสวยนะครับผมนะรถทุกคัน รับการโอนให้นะครับผมนะไม่มีการตัดต่อนะครับผมนะพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้ามีการตัดต่อโครงสร้างมาโอนไม่ผ่านนะครับผมนะครับเดี๋ยวนี้ขนส่งตัวละเอียดมากนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวผมมาดู ด้านหลังกันต่อนะครับผมนะนี่ครับก็จะมีม่านหลังเป็นแบบแมนนวลมาให้ด้วยนะครับ สำหรับคนนั่งหลังสองฝั่งนะครับแล้วก็ตัวมีมือด้านจับมาด้วยนะครับนะผู้ใหญ่นะคุณพ่อคุณแม่นะครับอายุ ผู้สูงอายุนะขึ้นลงง่ายนะครับมีตัวจับช่วยด้วยนะครับผมนะเบาะหลังกว้างมากนะครับนั่งสบายนะครับผู้ใหญ่นะครับผมนะเดินทางไปไหน มาไหนนะครับผมนะเดินทางสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างกันนะครับแล้วก็ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับนี่ฮะตรงนี้นะที่ต่างกับตัวท็อปเท่านั้นเองนะครับผมนะที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าราคานี่ต่างกันหลายหมื่นเลยนะครับผมนะใครที่กำลังหาตัวท็อปกับตัวนี้อยู่นะครับ นะฮะก็ลองดูว่าฟังก์ชันที่ ตัวนี้มันเหมาะกับเราไหมหรือเราไม่จำเป็นนะฮะหรือว่าบางทีอาจจะไม่ค่อยมีใครมานั่งด้านหลังนะฮะก็ไม่เหมาะเท่าไหร่นะฮะโอเคครับกุญแจเป็นแบบคีย์รีโมทนะครับผมนะแล้วผมก็ใส่เคสให้ทุกคันนะฮะ ลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะครับของแต่งจุกจิกเงี้ยผมมีให้หมดนะครับผมนะทุกคนต้องได้ไปนะครับผมนะ นี่ครับแล้วก็เปิดจากรีโมทได้นะครับเปิดจากในตัวรถได้นะครับฝาท้ายนะฮะ โอเคผมไปดูฝาท้ายกันคร่าวๆนะฮะประมาณนี้เลยสวยๆเลยนะครับผมนะแล้วก็มีถาดท้ายมาให้แล้วนะครับแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับทั้งแบตลูกเล็กลูกใหญ่เลย นะครับแล้วก็อันนี้เป็นชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยนี่คือแม็กเดิมนะครับของตัว ACV 50 Hybrid ตัวนี้เลยนะครับก็อยู่ครบนะฮะผมนะ ฮะก็ เป็นขอบ17เหมือนกันนะครับนะต่อให้คันนี้เปลี่ยนล้อมาแล้วก็ยังเป็นขอบ17อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะประมาณนี้เลยนี่ครับแผงประตูด้านขวาหลังนะครับมีผ้าม่านนะครับมีม่านนะครับมี นะครับมีให้ครบนะฮะไม่ขาดนะครับรถ10กว่าปีถือว่าสภาพยังดีนะครับโครงสร้างสวยนะครับเป็นอาร์ค กลมสวยนะครับนะฮะนี่ด้านหลังฝั่งนี้นะครับก็เบาะก็สวยเช่นกันนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะอาจจะมีร่องรอยยับยับตามการใช้งานนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับออปชันมาครบนะครับสำหรับคนขับนะฮะ เปิดกระจกนะฮะไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีออโต้ทุกตัวนะครับมี memory seat เบาะนะครับมีไฟฟ้าปรับเบาะนี่ครับ มีปรับประมาณ6ตำแหน่งได้นะครับ 6-7 ตำแหน่งนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับนะฮะ มีรับสายโทรออกได้นะครับผมนะตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับสำหรับวิทยุรุ่นนี้นะฮะเป็น push start แล้วนะครับแล้วก็ม่านแดดนะครับก็มี ไฟนะครับไว้สำหรับส่องแต่งหน้ากลางคืนได้เลยสบายนะครับไฟอ่านหนังสือนะครับอ่านแผนที่นะครับผมนะอยู่ครบนะฮะนี่ครับเวลาเปิดก็มีไฟติดนะฮะแล้วก็มีวิทยุนะครับของเหลวผมเทียนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับผมนะระยะ 15,000 กิโลเลยนะครับผมนะ book service นะครับอยู่ครบนะฮะ พวงมาลัย multifunction นี่ครับปรับเสียงได้เลยนะครับผมนะยังสวยนะปุ่มนี้ผมเก็บงานมาให้แล้วนะครับที่จริงตามอายุรถก็จะมีถลอกกันบ้างนะฮะแต่ผมเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็แบตเตอรี่ใช้งานปกติเลยนะฮะเจ้าของเก่าเปลี่ยนเมื่อปี 2022 นะฮะ ก็เปลี่ยนที่ศูนย์ก็ยังใช้ได้ยาวๆเลยนะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับแอร์เป่าเบาะนะฮะมาครบเลยใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับนี่ฮะ แล้วก็เปิดปิดได้เลยนะครับแล้วก็เวลาถ้าเราเปิดอยู่นะฮะเวลา ต้องการถอยหลังนะครับก็ม่านก็จะลงเองนะครับนี่วิทยุนะฮะจอไม่เสื่อมนะฮะจอยังใสๆอยู่เลย นะครับแล้วก็มีกล้องถอยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนี่ครับ นี่ครับก็ใช้งานปกตินะครับทุกอย่างเลยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะลดราคา 329,000 บาทนะครับ นะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ถือว่าได้แบบสวยมากจริงๆฮะคันนี้นะ ผมว่ามันลงตัวนะครับกับชุดแต่งเพราะผมไม่เคยสั่งชุดแต่งตัวนี้ด้วยส่วนมากจะเป็นทรงศูนย์ทั่วไปนะครับนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ นะครับความร้อนปกตินะครับนะฮะแล้วก็เครื่องเดินนิ่งปกตินะครับเสียงเดินนิ่งเลยไฮบริดจะเงียบๆอยู่แล้วนะฮะ โอเคครับก็โอเคครับใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะฮะ รถอยู่แถวมหิดลศาลายานะฮะหรือจะเข้าพุทธมณฑลสาย3หรือโทรหา ที่เบอร์ 7 9 9 1 5 นะครับมี2เบอร์นะครับผมนะลองโทรอีกเบอร์หนึ่งไม่ติดก็ลองโทรอีกเบอร์หนึ่งได้นะครับ 086 335 4459 นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ